อ่าแล้วให้คุณครูช่วยจัดนะคะช่องเว้นช่องนะคะเราจะได้ดูสวยงามเท่ากับเท่ากับเสานะลูกนะ เด็กๆฟังค่ะลูกฟังแล้วเด็กหันไปทางซ้าย เห็น จะเห็นเพื่อน ถ้าใคร ยืนแล้วหันไปไม่เห็นเพื่อนแสดงว่าแถวหนูไม่ตรงนะคะ อ่าแล้วให้ยืนตรงๆนะวันนี้เราใส่ชุดสีขาวมา อ่าคุณครูจะพาทำบุญเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะก็คือวันอาสาฬหบูชานะคะแล้วก็วันเข้าพรรษาจะพาเด็กๆทำบุญก่อนนะคะ ดอกไม้ถ้าเด็กๆอยากได้บุญอย่าดึง จับถือไว้เฉยๆนะคะเดี๋ยวคุณครูพา พระอาจารย์นิมนต์พระอาจารย์ดิเรกมานะคะเด็กๆก็ ในเวลาที่ทำกิจกรรมให้เด็กๆนิ่งและเงียบนะคะตอนนี้คุณครูเดือนจะให้เด็กๆทำกิจกรรมหน้าเสาธงก่อนนะคะขอตัวแทน พี่อนุบาลสามที่เป็นผู้นำเชิญธง สวดมนต์ไหว้พระ ต่อหลังนะคะลูก มามาห้องใครห้องใคร
อยู่ในช่องนะ
อามาค่ะลูก
นี่ไงคุณก็ต้องตรงกับไอรีนค่ะ
เชิญค่ะ วันนี้เราคงด้วยบนเวทีเรามีกิจกรรมนะคะจะให้เด็กๆทั้งหมดแถว ขวาหัน ใครไม่รู้จักขวาเนาะหันไปทางพระพุทธรูปมามามาทางนี้ค่ะ เด็กๆคะ ถ้ายังส่งเสียงอยู่คุณครูเดือนจะไม่ให้เด็กๆทำกิจกรรมเลยนะกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีนะลูกนะมองซ้ายมองขวาดีๆอ่า พร้อมหรือยังคะลูก หันหน้ามาทางนี้นี่นี่นี่
อ๋อ มันเยอะนะ มันหนีผสมเหรอ
เก่งมากเลยค่ะอนุบาลสองไม่น่ารักเหมือนพี่อนุบาลสามเลยนะคะนั่งแถวตรงค่ะนี่นั่งอยู่ข้างหน้าไหมน่ะดอกไม้มาทำบุญก็พังหมดจะไม่ได้บุญ อ้าวไม่ให้หยอกกันค่ะสองทับหนึ่ง
อะไรนะ แม่ไอรีนมาทำไม
เอาอีกหนึ่งรอบวางดอกไม้ลงเดี๋ยวนี้ค่ะ
แม่ไอรีนมาทำไมเดี๋ยวก็กลับแล้วลูกเดี๋ยวก็กลับแล้วเออเดี๋ยวก็กลับ
เอามือวางประสานกันไว้ค่ะลูก
เด็ก
ตอนนี้พระอาจารย์ดิเรกกำลัง อ่า
ถึงไหนแล้วสี่แยกเมืองใหม่
คุณครูกำลังนิมนต์แล้วนะคะ
ให้ให้สดชื่นได้นานที่สุดก็จะได้บุญมาก ถ้าเหี่ยว บุญก็เหี่ยวหาย จะไหนน่ารักเนาะ บุญไม่เหี่ยวหายเหี่ยวหาย ค่ะ
เด็กๆคะเดี๋ยววันนี้ถ้าเด็กๆเอ่อ นำเงินมาร่วมทำบุญก็มาหยอดให้กับเณรน้อยของเรานะคะ เพื่อที่จะร่วมทำบุญนะคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าคุณครูพาทำกิจกรรมวันอะไรอ่ะเด็กๆพูดตามค่ะลูกกิจกรรม ธรรมะปฐมวัย หัวใจใฝ่คุณธรรม อ่าตอนนี้พระอาจารย์ มาถึงแล้วเด็กๆนั่งตัวตรง ในช่วงที่ทำพิธีเด็กๆจะต้องฟังมัคคทายก พูดอะไรเด็กๆก็ต้องปฏิบัติตามห้ามคุยกันนะคะเข้าใจไหมคะ เก่งมากเลยอ่ะครูเดือนนับหนึ่งสองสามนิ่งนะคะหนึ่งสองสามนิ่ง นะคะคุณครูกุ้งว่าถ้าใครนั่งไม่นิ่งจะ ให้ไปนั่งที่วัดกับพระอาจารย์ต่อ อ่า นิ่งนะคะ คุณครูเดือนคุยกับพระอาจารย์เมื่อกี้นี้ ว่าถ้าเด็กคนไหนไม่นิ่งพระอาจารย์เอาขึ้นรถกลับไปที่วัดด้วยเลย อ่า เด็กๆนิ่งนะคะ แป๊บเดียวนะลูกนะ ใจเย็นๆลูก เดี๋ยวพิธีก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเด็กๆก็จะได้เวียนเทียนนะคะ พระธรรม กราบพระสงฆ์
กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยา มะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยา มะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยา มะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
กราบ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
กราบ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
กราบ
ต่อไปเป็นการกล่าวคำอาราธนาศีลนะครับ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา ว่าตามพระนะครับเอานั่งนั่งพนมมือนะครับ มือขึ้นนั่งตัวตรง เอาว่าตามพระอาจารย์นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เงียบค่ะลูกเงียบ แซงนะคะไม่แซงนะคะ
สามแถวเดินเดินที่เลย
ไม่ต้องจับไหล่กันลูกเดินดีๆไม่ต้องจับ
เดินลูกเดิน เดินลูกเดิน